ดูกันต่อนะสำหรับนักกีฬาคู่คู่ต่อไปนะครับวอร์มร่างกายก่อนเลยนะครับก่อนเข้ามาต่อยวอร์มร่างกายกันหน่อยนะครับนะคู่ที่สี่นะครับบอมเกาทันเจอกับโบนัสสองกระติบข้าวเซนทันพร้อมแล้วเก่งตรงทรงเครื่องเลยนะครับ มาดูในสนามกันต่อนะครับน้องเดย์น้องเดย์กับน้องแมน เดี๋ยวเจอพี่แก้วพี่แก้วลงคู่ไหนพี่ <laughs> พี่หนุ่มนะครับพี่หนุ่มพี่หนุ่มเจริญทรัพย์ครับคู่ไหนดีครับโอเคโอเคเอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ขอ เอาทีมงานครับพี่หนุ่มครับเดี๋ยวขอขอโซดา โอเค ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม ไหวไหมไหวไหมไม่มึงอะไหวไหมมึงอะไหวไหมไปนั่งก็ได้นะเพื่อน โอเคนะฮะโซดายาโอเค จบเกมโอ้พี่อามอบของหวานหน่อยโอเค ผลปรากฏว่าน้องน้องอะไรนะ น้องแมนน้องแมนเป็นฝ่ายชนะขอเสียงให้กับน้องแมนเอากรรมการชูมือ โอเคครับขอเสียงให้กับผู้ชนะได้แก่น้องแมนยังไม่มา คู่นี้เลื่อนนะครับเลื่อนไปก่อนต่อไปเป็นคู่ที่ห้านะครับเอกเจ้าสัวน้อยเจอกับหมูน้อยอาลาดิน โอเค นะครับโอเคนะครับตอนนี้เอกเจ้าสัวน้อยหมูน้อยอาลาดินนะครับ มาเลยนะฮะ ใครครับใครคู่ต่อไปเตรียมตัวเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวเลยนะครับ สำหรับใครที่รู้ตัวเองว่าชกคู่ไหนอะไรยังไงนะครับให้เตรียมตัวเลยนะครับ พร้อมแล้วนะครับหมูน้อยมาแล้วหมูน้อยกับเอกเจ้าสัวน้อย โอเค กองเชียร์หมูน้อยอยู่ไหนส่งเสียง โอเค ครับนักกีฬาครับถ้าเกิดใส่นวมแล้วยืนเลยทั้งคู่นะครับ มาทีมงานสตาฟประจำตำแหน่งครับคู่ต่อไป อาลาดิน โอเค สำหรับคู่นี้กติกาคือมวยสากลก่อนจะชกแล้วคนนี้ชื่ออะไรฮะ เอกเจ้าสัวน้อยมงสีส้มแล้วก็หมูน้อยอลาดินมงสีนวมมวยสีดำฟังกติกาก่อนชกครับครับเหมือนเดิมครับอ่าอ่าทกหงายถอยครับบอกแยกแยกครับบอกหยุดหยุดนะครับโอเคครับฮะ อ่าใต้เข็มขัดเหมือนเดิมครับโอเคโอเค คณะกรรมการจับเวลาพร้อมทีมงานพร้อมพร้อมแล้ว one two three ลุยโอเค กลับมาในสนามครับหมูน้อยหมูน้อยโดนเอกเอกหมูน้อยโดนเอกเอกสวนหมูน้อยหมูน้อยโดนเอกหมูน้อยโดนเอกโอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาหน่อย สามนาทีเท่านั้นนะครับสามนาที โอ้โหชกกันมาสามคู่เพิ่งจบสามนาทีคู่เดียวที่เหลือน็อกกันหมดนะฮะ โอเคนะคู่ต่อไปนะครับเก่งรามิทาโชคเทวาเตรียมตัวเลยนะครับ เอาเชียร์ใครเนี่ยวันนี้เชียร์ใคร
หมูอลินครับหมูอลินเอาอย่าก้มต่ำอย่าก้มต่ำนะฮะ เออดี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 
เพื่อนบอกก้มต่ำก้มต่ำอย่างเดียวเลยนะเพื่อนบอกก้มต่ำก้มต่ำอย่างเดียวเลยโอเค ดูกันต่อในสนามนะครับเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆนะครับเวลาผ่านไปเรื่อยๆเวลายังมีเวลายังมี โอเค กรรมการดูอยู่แล้วนะกรรมการดูอยู่แล้ว อ่า โอเคนะครับ ดูหน่อยดูหน่อยเอาได้แก่เก่งราพิชาและโชคเทวา เดินเข้าสู่สนามครับกับพี่ๆสาวสวยของเรา พานักกีฬาเข้าสู่สนามเชิญตรงกลางเลยครับน้อง นวมสีส้มชื่ออะไรครับเอ้ยเดี๋ยวนวมสีส้มนี่เก่งใช่ไหมครับเก่งรามิชานวมสีเขียวนี่คือโชคเทวาเราชกกันในกระดามวยสากลนะครับหนึ่งยกสามนาทีฟังกติกาก่อนชกครับ
ที่สามนะห้ามต่อยท้ายต่อยหยุดบอกหยุดหยุดต่อสู้ด้วยเพื่อนด้วยนะในสนามที่สาม
โอเค ทีมงานจับเวลา ตุ้มหูตุ้มหูถอดตุ้มหูเลยแล้วถอดตุ้มหูให้หน่อยโอเคลืมลืม คู่ต่อไปก็เตรียมตัวเลยนะครับพันนวมเตรียมตัวได้เลยสี่สิบคู่วันนี้มันแน่นอนเดี๋ยวมีคู่สดหน้างานใครอยากเจอเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกใครอยากเจอหน้างานเดี๋ยวจัดให้ พร้อมแล้วเลย ดูกันต่อในสนามนะครับผม เก่งรามิทาโชคเทวามวยสากลหนึ่งยกสามนาที ได้เย่ กรรมการตู่ดูแลอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยลูกพี่คนไหนมาเนาะ โอ้ อ่านะครับดูกันต่อนะครับในสนาม กรรมการเราดูให้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับเรามีการ save ทุกอย่างนะครับ save ทั้งนักกีฬาทุกอย่างเรา save อยู่แล้วนะครับอยู่ในกฎของเรา กองเชียร์อยู่ไหนส่งเสียงหนึ่งที เอาเลย เอาเลย เอาเอาเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อย อืม แสงสว่างของเราก็น่าจะเพียงพอนะครับวันนี้เราเสริมสปอตไลท์ให้กับชาวขอนแก่นไฟท์คลับของเราได้ชกกัน เรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีมากๆเลยครับตอนนี้โอ้โหอะไรผ่านไปประมาณห้าคู่แล้วนะครับคู่นี้คู่ที่หกแล้วนะครับ คู่ที่หกแล้ว คู่ต่อไปนะ เชลพี่บอยเจอกับซิงเกิลกันสตาร์เตรียมตัวให้พร้อมทุกคู่เลยนะครับได้ได้พื้นที่เลยครับเตรียมตัวร่างกายเลยนะครับ โอเค โอเค ดูในสนามกันต่อเลยเฮ้เฮ้ ตอนนี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับการกีฬาเราชกกันแค่หนึ่งยกสามนาทีเสมอเราก็จบกันไปสามนาที เอาเลยเว้ยสามสิบวิสุดท้ายออกอาวุธกันหน่อยขอเสียงกองเชียร์หน่อย ออกอาวุธหน่อยสามสิบวิสุดท้ายเอากันหน่อย เอากันหน่อย เอากันหน่อยเอากันหน่อยเอากันหน่อย กรรมการดูอยู่ครับไม่ต้องกลัวกรรมการเอาดูอยู่เอาเลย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 โอ้เข้าในสนามสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่สามสองหมดเวลา มาแล้วคู่นี้ big big size ไปเยอะแล้วเจอ small size บ้างนะครับสีส้มนี่คือ ซิงเกิลกันสดาเหรอครับเจนี่บอย ซิงกิตซิงกิตกันสดาส่วนส่วนตัวเล็กฝั่งนี้นวมสีดำเซลลี่บอยใช่ไหมครับโอเคนะครับชกกันในกติกาของมวยสากล สากลใช่ไหมครับสากลนะครับโอ้โห size size กันเนี่ยตอนผมประกบคู่นี่บอกเลยคู่นี้นี่คือมาเจอกันแบบโคจรมากัน กติกามวยสากลสามนาทีฟังกติกาจากกรรมการครับ
กรรมการบอกหยุดให้หยุดนะครับ ห้ามต่อยท้ายทอยนะครับพยายามอย่ากอดเยอะนะครับแล้วก็อย่าต่อยใต้เข็มขัดนะครับสำคัญโอเค
โอเคนะครับใจเย็นนะครับกรรมการจับเวลาพร้อมนะครับถ้าเกิดว่าพร้อมชกเริ่มต้นสามนาที เริ่มกันเลยนะครับสามนาทีต่อจากนี้ไปกับคู่เล็กๆ mini size เล็กๆ mini size ของเนะครับผม คู่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับผมนะฮะ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับคู่นี้มี มีการออกอาวุธที่แบบว่าใกล้เคียงกัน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 ตัวที่สูสีกันเลยนะน้ำหนักกันนี่ห่างกันไม่เกิน สามสี่ กิโลนะครับ เซลวี่บอยเจอกับซิงกี้จันสดานะครับแม็กลูกแม็กขอนแก่นนะครับ เอ็มเจขาอ่อนคู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับคู่ต่อไปเตรียมตัว เราไปเรื่อยๆนะครับมวยเรามีหลายคู่ให้ดูกันคู่ละสามนาทีแค่นั้นนะฮะกับขอนแก่นไฟท์คลับครั้งที่หนึ่ง เอาเว้ยเอาเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยโอ้โห เอาเว้ยไซส์เล็กของเราเอาเว้ยนะครับ เดี๋ยวใครที่อยากถ่ายรูปกับ backdrop ของเราด้านหลังเดี๋ยวเราติดไฟเพิ่มให้นะครับถ่ายรูปกันได้สวยๆเลยโอเค ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไหวไหมไหวไหม ไหวนะโอเค ออกอาวุธด้วยนะออกอาวุธกัน ดูกันไปต่อนะครับเวลาไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ ห้าสิบวินาทีนะครับคู่นี้จะมีน็อกกันหรือเปล่าหรือจะเสมอกัน อ้าวยังไหวไหม สิงกิตไหวไหมสิงกิต โอเค ขอบคุณไฟสว่างจากสว่างขอนแก่นด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะตอนนี้ใครจะไปถ่ายรูปก็ถ่ายได้ในแบบสวยๆนะครับ อยากให้งานของเรานะครับมีรูปที่ระลึกไว้ให้กับทุกท่านด้วยนะครับ โอเค ยังไหวไหม ไหวไหมไหวไหม สิบวินาทีสุดท้าย สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหมดเวลา ขอเสียงปรบมือนักกีฬาทั้งสองคนด้วย นะครับผ นะฮะผ่านไปอีกหนึ่งคู่นะครับผมใจหายใจคว่ำกูละเหนื่อยด้วยเลยผู้ใหญ่ใจดีมอบของที่ระลึกนะครับผ่านไปอีกหนึ่งคู่นะครับผู้ชนะได้แก่ กิ่งอะไรนะสิงห์ยิ้มการแสดงเอาเสมอดิเสมอเสมอลืมหมดเวลาเสมอลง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 ไอ้กรรมการนี่โอ้โหหมดเวลาก็เสมอกัน อ่ามอบของรางวัลกัน หมดเวลาหลงนะกรรมการหลงหมดเวลาคือเสมออย่างเดียวนะครับนะครับไม่มีแพ้ชนะครับถ้าหมดเวลาสามนาที นะ โอเคถ่ายรูปครับขอเสียงปรบมือนักกีฬาทั้งสองคนด้วย โอเค เชิญด้านในเลยขอบคุณพี่สาวสวยนะครับโอเคคู่นี้กรรมการเป็นพี่ดื้อนะครับอ่า เอ็น เจ เอ็น เจ คนไหนครับ เอ็น เจ เอ็น เจ นวมสีส้มแม็กนะครับแม็กแม็กนวมสีเขียวโอเคครับถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วกติกามวยสากลนะครับมวยบัต ระวัง โอเคครับ โอเค ถ้าเกิดว่าพร้อมนะฮะกรรมการจับเวลาพร้อมนะครับทุกอย่างพร้อมทีมงานสตาร์พร้อมนะครับ ถ้าเกิดว่าพร้อมเริ่มชก สามนาทีต่อจากนี้ไป อ่าสามนาทีสวัสดีพี่วัดด้วยนะครับเอาพี่วัดนั่งดีก็ได้พี่เดี๋ยวขยับป้ายมาให้ครับ โอเคครับนั่งก่อนก็ได้ครับ นั่งก่อนก็ได้ครับพี่โอเคนะครับสวัสดีพี่ปูด้วยออกมาตอนไหนเนี่ยโอ้โหเยอะเลยทีมงานเรากีฬาเชิญครับดูกันในสนามแล้วก็นอกสนามนะครับเชิญทุกอย่างอ้าวเจ้าของค่ายนี่หว่าไหนคนไหนคนไหนคนไหนนวมไหน ลูกแม็กลูกแม็กนะฮะลูกแม็กขอนแก่น เอาเว้ย ดูในสนามกันไปเรื่อยๆนะครับนอกสนามก็เตรียมตัวไว้เลยนะคู่ต่อต่อไปนะครับนะเตรียมตัวไว้เลย ตอนนี้ยังไม่หนึ่งทุ่มเลยนะครับโอ้โห นวมเขียวนี่จากลูกแม็กขอนแก่นเจ้าของค่ายมาดูเลยนี่ นวมส้มก็ใช้ย่อยนะครับเอ็นเจขาอ่อนนะครับ เวลาเราก็ไปกันเรื่อยๆสามนาที วันนี้มวยเรามีให้ดูเยอะนะครับไม่ต้องกลัว เอาหน่อย กรรมการคู่นี้เป็นพี่ดื้อนะครับอดีตนักชกมวยสากลสมัครเล่นเก่งกาจมากนะในการใช้หมัดนะครับ <laughs> อ่ะสามนาทีสามนาที นะครับตอนนี้ ผ่านไปประมาณนาทีนิดๆนะครับยังมีเวลาเยอะนะครับออกอาวุธได้ออกนะครับซ้อมมาทั้งเดือนเพื่อสามนาทีนะครับออกได้ออกเลยไม่ต้องยั้งนะครับออกได้ออกชัวร์ได้ชัวร์วันนี้คนดูเยอะมากๆขอเสียงคนขอนแก่นดังๆหนึ่งเสียง งานเราจัดครั้งแรกนะงานเราจัดครั้งแรกนะครับบอกเลยนะครับกระแสมาขนาดนี้ โอ้ อะไรนะเพื่อน มีคนมาจากกาฬสินธุ์ไหมขอเสียงหน่อย ไม่มีเลยเพื่อน อ้าวดูในสนามกันต่อนะครับหนึ่งนาทีสุดท้าย หนึ่งนาทีสุดท้ายโอเค ไหวไหมไหวไหมโอเค ดูครับดู นะครับเหลือสามสิบวิมีเท่าไหร่ใส่หมดสามสิบวิออกเยอะๆเออโอเคไหวไหมไหวไหมเช็คอาการก่อนเช็คอาการ โดน ไหวไหมฮะเช็คอาการกันด้วย พี่วัดพี่วัดคู่ไหนครับพี่ พี่วัดกับพี่แก้วเลยพี่ ไม่ไหวโอเคขอเสียงตบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองคนนะครับผมผู้ชนะก็แก่เพลงผู้นั้นขอนแก่น ผู้ใหญ่ใจดีมอบของรางวัลหน่อยครับอยู่ไหนก่อนเอาผู้ใหญ่ใจดีมอบของรางวัลหน่อยอ่าพี่วัดครับมอบของรางวัลให้กับน้องๆครับ โอเคนะครับโอ้โหน้ำใจนักกีฬานะครับเกือบมอบเลยครับลูกพี่ด้านในเลยครับมอบให้กับน้องๆสีเขียวได้เป็นถุงครับสีส้มได้เป็นแก้วครับผมโอเค นะครับขอเล็กๆน้อยจากพวกเรานะครับแล้วก็ขอบคุณกับบีฟูจากพี่ดาด้วยนะครับที่มาสนับสนุนครับ ผ่านไปอีกหนึ่งคู่แล้ว โอเคขอเสียงตบมือกับนักกีฬาทั้งสองคน มา แล้ว คู่นี้ คู่นี้กติกามวยอะไรฮะมวยไทยคู่นี้กติกามวยไทยนะครับตะวันฉายฝั่งนี้ใช่ไหมครับตะวันฉายเคฮะโอ้โหอันนี้เป็นเพลงคนเลี้ยงแมว หนึ่งยกสามนาทีฟังกติกากรรมการครับ
ห้ามซ้ำนะ ห้ามเบี่ยง บอกหยุดหยุดคือหยุดนะครับ ห้ามใช้ศอกโอเค
กติกามวยไทยห้ามใช้ศอกนะครับจับเวลาพร้อมยังครับ สามนาที ต่อจากนี้ไป ชก ตะวันฉายโอ้ยตะวันฉายโดนก่อนเพื่อนเลย ตะวันฉายกับเพเคเพกับตะวันฉายตะวันฉายเคฮะกับเพคนเลี้ยงแมวลื่นไม่เป็นไรโอ้โหคู่นี้เอากันเว้ยเอาเว้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง เพคนเลี้ยงแมวเพคนเลี้ยงแมวเพคนเลี้ยงแมวโอ้การคอการคอไม่ลงไม่ลงตะวันฉายไม่ลงตะวันฉายยังอยู่ตะวันฉายเอาเรื่องเอาเรื่องว่ะตะวันฉายเอาเรื่องว่ะเพลงคนเลี้ยงแมวตะวันฉายเอาเรื่องโอเคเอามีมีคนมาช่วยเหรอได้โอ้จัดไปยิ่งให
เลย มีคนมาพากย์มวยช่วยด้วยมาแล้วขอบคุณพี่ต้นด้วยนะครับมาพี่ต้นมาช่วยกันเราโอเค
โอ้โหมวยคู่นี้ครับคุณเดียวครับสูสีกัน
อ่า ครับพี่
โอ้โหกินกันไม่ลงเลย กินกันไม่ลงเลยครับคู่นี้
เอาพี่มาพี่
ดูอาวุธนะครับดูอาวุธทั้งคู่ครับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีซึมไหมมีซึมไหมไม่ยอมเลยโอ้โหเฮ้ยโอ้โห
เดินออกมาข้างหน้าเลยพี่พี่อายใคร
นะครับ ถือว่าซ้อมไม่ได้ดีนะครับถือว่าซ้อมมาดีนะครับมวยคู่นี้โอ้โห เอาครับค่อยๆขยับเข้าไปครับยอมไหมยอมไหมไม่ยอมครับโยนเข่าครับโอ้โอ้ตี เอาเอานี่โอ้โห
ผ่านไปผ่านไปนาทีครึ่งนะครับ
นะครับมวยเข่าแล้วครับ
ตะ ตะวันฉายเคหะอยู่ฝั่งนี้พี่ฝั่งนี้น้องเพลงน้องเพลง
โอ้โหแข้งนะครับ
เอ อ โอ้โห
ล้วนๆ เอาแข้งกับเข่าครับเอา เอาแข้งกับเข่า
ยังไหว
เอาหายใจขยับเข้าไปไหมอ่ะไม่ยอมไม่ยอมเฮ้ยเฮ้ยไม่เลยไม่ยอมไม่ยอมโอ้โหเอาเลยหมุนลงมาเอาเลยโอ้โห
เอา โอ้ย
ถือว่าซ้อมมาดีนะครับถือว่าซ้อมมาดีโอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
หนึ่งนาทีสุดท้าย
ไปไงครับคุณหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ
หนึ่งนาทีสุดท้า
หนึ่งนาทีอีกหนึ่งวิ
ย
เอาครับตั้งลมหายใจครับระบบหายใจ ไม่ยอมครับไม่ยอมต่างคนต่างไม่ยอมครับไม่ยอมครับเอาเสียสีครับไม่ยอมเสียสีครับโอ้ย เอาครับ ดูนะครับกรรมการสตาฟดูนะครับ มีอะไรเกิดขึ้น สตาฟว่าไงครับสตาฟว่าไง อ่ะจะผมชกได้ครับ
ยังสู้ยังสู้ยังสู้สู้ต่อพี่ต้นสู้ต่อ
โอ้โห
สามสิบสี่สิบปีสุดท้าย
ครับโอ้โห
ยังไหวยังไหว
โอ้
เอาเลย
ย นายก็ไม่ยอมครับไม่ยอมกันครับไม่ล้มครับไม่ล้มครับ
ไป
เอาละครับ อ่ะมาเริ่มใหม่เอาละครับสี่สิบวินาทีสุดท้ายครับโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังอยู่ยังอยู่
โอ้โห
ตะวันฉาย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 เค
เอ้ย ไม่ยอมครับไม่ยอมครับไม่ยอมครับ
ตะวันฉาย โอ้
โอ้โห
โห
ขยับเข้าไปครับขยับเข้าไปขยับเข้าไปครับไม่มีใครถอยครับ
สิบวินาทีสุดท้ายสิบวินาทีสุดท้าย
ไม่มีใครถอยครับ ไม่มีไม่มีถอยครับไม่มีใครถอยครับไม่ยอมครับไม่ยอม
สิบ เก้า
ไม่ยอมยังไง
แปด
ไม่ยอมเยอะไม่ยอมยังไงไม่ยอมครับโอ้
ห้า สี่ สามสองหมดเวลา
ปรบมือหน่อยครับปรบมือดังๆครับผม
โอ้สุดยอดครับขอเสียงกับนักมวยคู่นี้หน่อยโคตรมันเลยโอ้ยนะครับโอเค คือก่อนอ้าว เอาพี่ต้นมอบเลยครับพี่ต้นมอบโอเคมอบโอตัวแทนอ่าโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับโอเคแป๊บนึงลูกพี่แป๊บนึง ถ่ายรูปก่อน โอเค ถ่ายรูปนิดนึงครับมอบของรางวัลจาก YouTube โอเค